คุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะเกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของอำเภอเถินจังหวัดลำปางก็ทำให้น้ำท่วมฉับพลันหลายพื้นที่เลยค่ะไปดูภาพนะคะน้ำป่าไหลหลากจากดอยแม่ปะกำลังไหลหลากลงลำห้วยแม่ปะอำเภอ เถินจังหวัดลำปางนะคะคุณผู้ชมดูภาพสิคะโอ้โหน้ำแดงทีเดียวค่ะมันไหลท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านด้วยนะคะชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า60หลังคาเรือนบางจุดสูงเกือบ1เมตรสาเหตุมาจากฝนตกหนักนะคะก็ทำให้น้ำหลากลงมาช่วงตี 3ผู้นำชุมชนก็รีบแจ้งเตือนให้ชาวบ้านขนย้ายสิ่งของไปไว้ที่สูงและไม่นานหลังจากนั้นช่วงตี 4น้ำก็ทะลักเข้าหมู่บ้านขยับมาที่สุโขทัยกันบ้างน้ำท่วมในเขตพื้นที่เศรษฐกิจนะคะของเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีฝั่งตะวันตกรวมถึงพื้นที่ชุมชนคลองโพน้ำจากคลองแม่รำพันก็เอ่อท่วมบ้านเรือนร้านค้าต้องบอกว่าบางจุดสูงถึงเกือบ50เซนติเมตรชาวบ้านต้องนำรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านนะคะมาจอดไว้ริมทางพร้อมกับขอให้เจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำยมให้เร็วที่สุดค่ะ
ส่วนที่หน้าโรงพยาบาลสุโขทัยน้ำตอนนี้ยังท่วมสูงอยู่เลยนะครับเหมือนจะลดลงแค่เล็กน้อย ผู้ป่วยที่จะต้องเดินทางไปรักษาเนี่ยมีจำนวนมากทางโรงพยาบาลขอความร่วมมือผู้ป่วยที่มีอาการถ้าไม่รุนแรงมากหรือยังรอไหวท่านเลื่อนการเข้าไปเจอหมอก่อนอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ต่อไปส่วนใครที่อาการหนักหรือผู้ป่วยกรณีเร่งด่วนฉุกเฉิน ER เข้าไปรับบริการที่โรงพยาบาลศรีสังวรได้ เขื่อนภูมิพลตอนนี้มีปริมาณน้ำเกือบเต็มความจุกักเก็บแล้วนะครับคือตอนนี้ 99% ความจุอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาบอกมากที่สุดในรอบ 14 ปีปรับเพิ่มการระบายน้ำแบบขั้นบันไดตั้งแต่เมื่อ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาในอัตรา 30 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็เพิ่มเป็น 45 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่จะไม่ให้เกิน 60 ล้านลูกบาศก์เมตรมวลน้ำจากเขื่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำปิงผ่านจังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์เรื่อยมาจนถึงเขื่อนเจ้าพระยาอาจจะใช้เวลาประมาณ 8-9 วันก็คือช่วงประมาณสักกลางเดือนนี้
น้ำเหนือยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาเหนือเขื่อนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เข้าท่วมบ้านเรือนในหลายพื้นที่นะคะอย่างเช่นอำเภอเมืองชัยนาทวัดสิงห์แล้วก็อำเภอมโนรมก็เขาบอกว่าเรือนแพคุณผู้ชมอย่างในภาพเลย เขื่อนเนี่ยเรียงละเขาบอกว่าที่เขื่อนเรียงหินลานออกกำลังกายหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทตอนนี้น้ำล้นตลิ่งท่วมสูงประมาณสัก20เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ขนย้ายเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง20ตัวออกไปไว้ที่สูงเรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งตัดกระแสไฟฟ้าจุดดังกล่าวด้วยเพื่อความปลอดภัยส่วนพื้นที่ท้ายเขื่อนค่ะที่อำเภอสัพพยาตอนนี้ก็มีน้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วชาวบ้านบอกว่าตอนแรกคิดว่าน้ำจะไม่ท่วมแล้วนะก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆก็เก็บไว้ที่สูงก็นำลงมาแล้วจนกระทั่งแบบจู่ๆน้ำท่วมบอกว่าตกใจมาก
ก็ต้องยกกันอีกรอบ
เหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ
ที่สิงห์บุรีกลางดึกเมื่อคืนนี้ แม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มระดับสูงขึ้นแรงดันน้ำไปกัดเซาะลอดใต้เขื่อนพื้นที่หมู่ 2 ตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนผู้นำชุมชนประกาศให้ชาวบ้านขนของขึ้นที่สูงย้ายรถขึ้นไปไว้บนถนนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปอุดรอยรั่วที่ถูกน้ำกัดเซาะเป็นการด่วนเพราะถ้าไม่สำเร็จจะไปกระทบพื้นที่หมู่ 11 กับหมู่ 6 ของตำบลพระงามอีกประมาณสัก500หลังคาเรือน ไปดูประตูระบายน้ำบางแก้วในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลบ้านอิฐที่อำเภอเมืองอ่างทองครับตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาล้นประตูแล้วทำให้มีน้ำท่วมขังสร้างความกังวลให้กับชาวบ้านที่ไปติดตามสถานการณ์ตรงจุดนั้นกันเพราะบางจุดของแนวเขื่อนตอนนี้เริ่มมีการทรุดตัวเห็นได้ชัดอยากจะให้ทางชลประทานช่วยยกบานประตูระบายน้ำเพิ่มจากเดิมอีกสัก10 เซนได้ไหมเพื่อลดแรงดันน้ำป้องกันความเสียหายและผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
ส่วนที่อยุธยาก็เหมือนกันนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่ตอนนี้ถูกน้ำท่วมสูงบ้านเรือนเนี่ยโอ้โห พังเสียหายค่ะชาวบ้านก็เดือดร้อนเหมือนกันบางคนไม่มีที่นอนเพราะว่าพื้นบ้านเนี่ยชั้น2ก็ถูกน้ำท่วมด้วยซึ่งเช้าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปช่วยเหลือนำร่างของผู้เสียชีวิตอายุ70 ปีที่ในบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมนะคะออกมาลงเรือท้องแบนเนี่ยมาอยู่ด้านนอกแล้วเพื่อที่จะส่งวัดทำพิธีทางศาสนาพร้อมทั้งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะส่งโรงพยาบาลเสนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ